กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตนะพี่น้องเนาะจากที่ทางเพจได้โพสต์ถึงสิ่งนี้ก็ทำเอาทาง เอฟ ซี เข้ามาวิจารณ์ถึงพระเอกซันถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องแม้เกิดยังขึ้นอีกแล้วพระเอกซันโดนอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ทางเพจอีเซียมเนาะเพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าคลิปวิดีโอตอนที่ทางแพรวพราวไลฟ์สดกับทางพระเอกซันนั่นแหละพี่น้อง แล้วมีการว่าทางพระเอกซันนี่ช็อต feel ทางแพรวพราวตลอดเลย เวลาที่มีการไลฟ์สดนี่ทำให้มีการ หักหน้ากันเกิดขึ้นประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็มีการตำหนิทางพระเอกซันบอกว่ามันไม่มีมารยาทพูดแทรกพูดหักหน้าตลอด ผู้หญิงหน้าชาเลยมั้ง กูขำขนาดหน้ากล้องยังช็อต feel หลังกล้องจะขนาดไหนว่าสันมาพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องจากที่ทางเพจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้โพสต์เพิ่นก็บอกว่า ตอนนี้ก็ต้องยอมยอมกลัวๆไปก่อน เพราะโปรเจกต์ที่กล่อมให้ทำยังไม่สำเร็จรถบ้านก็ยังไม่ได้ว่าสันว่า บอกว่าในส่วนของทางผัวใหม่นี่ก็ช็อต feel ตลอด เธออารมณ์ร้ายนะ แต่เวลาของขึ้น อย่าพึ่งย่านบักลา เมื่อก่อนคนเก่าก็เจอ ขึ้นกูขึ้นมึง เวลาผัวจับได้ ว่าแอบนอกใจ บักลาอย่าพึ่งขัดใจเด้อ ยังเหลือให้เปอยู่ นี่ก็เป็นในส่วนของที่ทางเพจได้โพสต์ แล้วก็ลงข้อความไว้ในคลิปดังกล่าวเนาะพี่น้อง แล้วในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันที ตอนที่เขามีอารมณ์ขึ้น หรือเขาสูนหรือเขากำลังเบาอยู่ ยังไปพูดดักหน้าเขา แล้วยังไปพูดขัดใจเขาอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าในส่วนของแพรวพราวนี่กำลังสูนอยู่กำลังเว้าถึงบางเรื่องอยู่ แต่ทางผัวใหม่กลับบอกว่าให้ตัวเอง ปากเสียคนเดียวก็พอ แสดงว่าหมายความว่าเมียเจ้าของนี่ปากเสีย อย่าเว้าในไหลแบบนี้บ่ว่าประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ยังบอกอีกว่าอ่าในส่วนของที่ทางพระเอกซัน ถ้าต้องการจะเตือนจะบอกกันดีๆ อย่าเพิ่งพูดดัก หรืออย่าเพิ่งพูดแบบนี้ ประมาณว่ากระบอกกระเตือนกันหลังไมค์เอาก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง หรือว่าสะกิดกันหรือว่าอย่าสิมาเว้าหักหน้ากันต่อหน้าไลฟ์แบบนี้ว่าซั่นว่า แต่ว่าบางคนก็วิจารณ์ถึงแพรวพราวแล้วพี่น้องเนาะบอกว่าใส่อำนาจบาดใหญ่ขึ้นใส่กับทางผัวใหม่อีกจักหน่อยเขากะทนบ่ได้ดอกประมาณนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของคอมเมนต์อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาวิจารณ์แล้วก็พูดถึงในส่วนของประเด็นเรื่องนี้กันหลากหลายคอมเมนต์มากเลยทีเดียวพี่น้อง บ้างก็ตำหนิในส่วนของทางแพรวพราวบ้างก็ตำหนิในส่วนของทางพระเอกซัน หาว่าช็อต feel เมียตลอด ไม่มีมารยาทต่อหน้าไลฟ์สดประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นยังไง ในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า